หากคุณกำลังมองหาวิธีที่จะทำให้อากาศในรถของคุณสะอาดและบริสุทธิ์ เราขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์แบตเตอรี่ในตัว Car Air Purifier กรองฝุ่น PM 2.5 ตัวช่วยที่ทำให้อากาศในรถของคุณสดชื่นและปลอดภัยจากสารพิษและฝุ่นละออง รายละเอียดสินค้า แรงดันไฟฟ้า 5 โวลต์ ปริมาณอากาศเครื่องฟอกอากาศ 50 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง พื้นที่สำหรับใช้งาน 10 ตารางเมตร ขนาดสินค้า 68 คูณ 68 คูณ 160 มิลลิเมตร น้ำหนักสินค้า 230 กรัม สี ขาวและน้ำเงิน แบตเตอรี่รีชาร์จได้ 2,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ 3-6 ชั่วโมง คุณสมบัติเด่น ไส้กรอง HEPA คุณภาพสูงกรองอนุภาคขนาดเล็ก เช่นฝุ่น PM 2.5 เส้นผม เกสรดอกไม้ จุลินทรีย์และไวรัส ผลิตจากวัสดุคาร์บอนคุณภาพสูง สามารถดูดซับสารฟอร์มาลดีไฮด์เบนซินและก๊าซพิษได้ พัดลมคุณภาพสูงให้ลมแรงเสียงเบาไม่รบกวน การออกแบบปุ่มกดเดียวใช้งานง่าย ระดับความแรงลม 2 ระดับ ใช้งานได้กับที่วางแก้วในรถง่ายต่อการติดตั้งและการใช้งาน วิธีการใช้งาน กดครั้งที่ 1 ไฟสีฟ้าสำหรับโหมดทำงานพื้นฐานความแรงระดับ 1 กดครั้งที่ 2 ไฟสีเขียวสำหรับโหมดทำงานความแรงระดับ 2 วิธีการเปลี่ยนไส้กรอง เปิดฐานด้านล่างของเครื่อง ถอดไส้กรองเก่าออกแล้วใส่ไส้กรองใหม่เข้าไป ปิดฐานเครื่องให้เข้าที่ อุปกรณ์ในกล่อง เครื่องฟอกอากาศในรถ สาย USB แผ่นน้ำหอมและคู่มือการใช้งาน สร้างบรรยากาศในรถของคุณให้สดชื่นและบริสุทธิ์ พร้อมรับส่วนลดสุดพิเศษ เพียงใช้โค้ด CN3DTY รับส่วนลด 45 บาท เมื่อช็อปครบ 300 บาท ตั้งแต่ 1-31 กรกฎาคม 2567 เท่านั้น สั่งซื้อเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์ Car Air Purifier วันนี้ เพื่อคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นและสุขภาพที่แข็งแรง สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ QR Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ